สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดียามบ่ายๆของวันที่ ยี่สิบห้าเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสนะครับได้ไปเก็บหำบักหมี่มามาตำส้มนะครับตำตำแล้วใส่ ปลาแดกน้ำปลาผงชูรสสิกินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆคือเก่านะพี่น้องนี่นี่ข้าวเจ้าฮ้อนๆนะครับ ตำมาแล้วรสหน้าตามันสิเป็นจังซี่เด้อครับนี่ ตำมาแล้วหน้าตามันสิเป็นจังซี่ ตำหำบักหมี่นะครับเคยเคยกินบ่เนาะพี่น้องบ้านเฮาหำบักหมี่ นี่ตำแล้วนะครับนี่นี่ตำเราสิซิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อ แซ่บๆนะ ส่วง เป็นเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาหากินยากนะพี่น้อง แต่พอแต่แม่ก็สิตำตัวนี้แหละครับยาม เฮ็ดเวียกขึ้นมาพักผ่อนยามเที่ยงก็สิกินเมี่ยงนะเขาเอิ้นกินเมี่ยงแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นสิดัดแปลงมากินกับข้าวเจ้าอ่ะพี่น้องบ่เว้าหลายขออนุญาตกินเลยก็แล้วกันนะครับเนาะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นำแน่ก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ กินเลยแล้วข้าวเจ้าฮ้อนๆคือเก่านะครับ ข้าวหอมมะลิ บ่มีผักบ่มีหยังแกมนะฮะ หำบักหมี่ตำเครื่องปรุงมันก็สิมี ปลาแดกน้ำปลาผงชูรสตะไคร้นะครับ มะขามเปียก หำหน่วยอ่อนเฮามาฝานฝานแล้วเฮามาตำนะพี่น้องมันสิแซ่บหอม เป็นคลิปบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ ภาพอาจจะบ่สวยงามปานใดต้องขอโทษขออภัยเด้อ เผ็ดๆส่วง กินไวเติบอยู่ในมื้อนี้ อาจสิเหลื่อมตาแหน่เด้อพี่น้องเพราะว่า แสงมันเข้ามาทะลุผ้าม่าน ข้างหลัง ไผบ่เคยกินบ่เคยตำลองเอาไปตำเบิ่งเด้อครับหำบักหมี่ หำบักหมี่ สิอธิบายจั่งใดเนาะครับมันคล้ายๆหน่วยนะครับแต่บ่แม่น เขาเอิ้นหำบักหมี่หรือบ่ซั้นก็ใส่หน่วยอ่อนก็ได้นะครับ หมดแล้วเด้อพี่น้อง ผมตำบักหลาย หมดนะครับขออนุญาตคุยใส่เด้อเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่น้อนี่ฮะ คุย คุยใส่ข้าวเจ้าฮ้อนๆเนาะพี่น้องเนาะแซ่บเลย เกลี้ยงเลยพี่น้องเกลี้ยงไปแล้วเลย ข้าวเจ้าฮ้อน ข้าวเที่ยง แซ่บๆ ถ้าบ่ตำกินเองหาซื้อบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ส่วนมากเขาสิเฮ็ดบ่เป็นนะครับ ร้านค้า แซ่บอีหลีพี่น้อง บ่ได้ตั๋วนะครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาที่เขามารับชมนะครับ คลิปกินข้าวกับตำหำบักหมี่ คลิปบ้านๆของผมนะครับของอ้ายคนศรีสะเกษนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนำแน่ก็แล้วกันครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ